วันนี้สวนเกษตรอนาพันธ์นะคะ จะพามาดูหอยสาวอายุ 2 เดือนครึ่งค่ะ ขนาดไซส์ตัวใหญ่ๆกันเลยนะคะ สมบูรณ์มากรุ่นนี้ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ หอยสาวอายุ 2 เดือนครึ่ง ตอนนี้โปรโมชั่นเรายังมีอยู่นะคะ ใกล้สิ้นเดือนแล้ว โปรโมชั่นก็จะหมดแล้วนะคะ แต่ก็ยังทันอยู่นะคะ โปรโมชั่น นี่ค่ะ ขนาดไซส์ตัวของน้องเลย หอยสาวอายุ 2 เดือนครึ่งค่ะ แข็งแรงมาก ให้ดูชัดๆเลยนะคะ อันนี้เราก็กำลังเตรียมแพ็คส่งให้ลูกค้าที่สั่งมาช่องทางออนไลน์นะคะ นี่เลยสวยๆ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะของเรานะคะ ติดต่อมาได้ที่ช่องทาง Facebook สวนเกษตรอนาพันธ์ได้เลยค่ะ